คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ ยังไงฝากช่อง MilkTea ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ MilkTea
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่กับ MilkTea อีกแล้วนะคะ วันนี้ MilkTea นะคะจะพาคุณพี่นะคะ เข้าสู่เกมสล็อต PG พีใจนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะไม่ให้มันแดกเรานะคะ เราจะแดกมันนะคะค่ายนี้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะคะ ขอดูไปก่อนนะ มันน่าเล่นทุกเกมเลยอะแต่ไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เรามาที่เกมเบเกอรี่โบนันซ่าเลยนะคะ โอ้โห หิวเลยอะหิวเบเกอรี่ขึ้นมาทันที เครดิต 1,000 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆ แต่ว่าเล่น bet 40 บาทนะคะ วันนี้ไม่โลภนะคะ แต่รีบ ไปจ้า ไป 80 หมุนแรกของเรากันเลยนะคะ ไป 80 หมุนแรกของเราเลย โอ้โห เล่น bet 40 ได้ 12 บาทนะคะ ปังปุริเย่มาก ปังสุดๆไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังหรือพังนะคะ เสียงออกคล้ายๆกันเลยนะคะ เกมนี้ คูณ2เข้าไปเลย กำไรเห็นเห็นเลยนะคะ พี่ๆดูนะ ไปจ้า เค้กก็ช่างน่ากินเหลือเกินนะ หิวเลย เห็นแล้วก็หิวของหวานขึ้นมาเลย โอ้โห โอ้โห มันจะแดกเราแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ ถ้ารางวัลยังไม่เข้านะคะ น่าจะไปเร็วหน่อยนะคะ คลิปนี้วันนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่ายอดมันเหลือแค่400นิดๆเองนะ โอ้โห ก็ยังไม่ไปนะคะ ทุกคนนะ เพราะคูณ6เข้ามาแล้วนะคะ คูณ6เข้ามาแล้วนะ ต้องอย่างนี้แหละ คูณ2เข้าไปเลย คูณมาสิ สวยๆเลยนะคะ วันนี้ ได้สวยๆมันเลยนะ วันนี้นะ กำลังเข้านะคะ รางวัลกำลังเข้าให้เรารัวๆเลยนะ บวกสวยๆนะคะ วันนี้ ขอเลขสวยๆเลยนะ วันนี้นะยอดหลักพันหลักร้อยไม่เอานะคะ กำไรวันนี้ขอหลักหมื่นดีกว่านะคะ คูณ2เข้าไป โอ้ย หลงเหลงมากรางวัล หรือเราจะโลภไปอ่ะ ขอ 5,000 นิดๆก็ได้นะ ต้องอย่างนี้แหละเต็มคาราเบลมาเลย รับอีกแล้วนะคะ โอ้โห คูณ10เข้ามา คูณ10เข้ามาแล้วทุกคน รับไปก่อน690 บาทนะคะ ตอนนี้แล้วก็เข้าฟรีสปิน 12 หมุนของเราเลยนะคะ ต้องอย่างนี้แหละค่ะ รางวัลเข้าแบบนี้ก็น่าเล่นหน่อยนะคะ เกมนี้ ไปจ้า ไปหมุนแรกกันเลยนะคะ โอ้โห เน็ตเริ่มตุยอีกแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห เน็ตเริ่มแหลกนะคะ ปะ เมื่อกี้นี่มันตุยไปนิดนึงนะคะ ก็เลยรีแลกนะคะ ทุกคน คูณ3เข้ามาแล้วนะคะ คูณ9เข้าไปเลย คูณ3มันน้อยไปคูณ9อย่างนี้นะคะสวยดี ปะขอคูณ10ได้ไหมรอบนี้โอ้โหไม่ได้นะคะได้คูณ9นะคะได้54บาทนะคะอันนี้เป็นหมุนฟรีนะคะได้อีก1นะคะเป็น13หมุนฟรีนะคะรอบนี้ โอ้โหเค้กมาก็เต็มคาราเบลไปเลยค่ะ720บาทนะคะทุกคน รับอีก36บาทอีกแล้วนะคะโอ้โหเหลืออีก8หมุนนะคะแต่รางวัลก็เข้าสวยๆไปเลยนะคะคูณ12เข้ามาแล้วนะคะทุกคนดูนะ เกมไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังนะคะก็รับรางวัลก้อนโตกันไปเลยนะคะทุกคน ดูนะคะรางวัลก้อนโตของเรารอบนี้นะคะ 1,290 บาทนะคะแต่หมุนฟรีก็ยังไม่จบนะคะยังเหลืออีก8หมุนนะคะ ไปหมุนกันต่อเลยดีกว่านะคะ ปะ โอ้โห มันน้อยนิดแล้วนะรางวัลเริ่มไม่ไหลแล้วนะคะรางวัลเริ่มไม่ไหลให้เราแล้วนะทุกคน โอ้โหคูณ18ขนาดนี้รางวัลจะไม่เข้าหน่อยหรอ โอ้โหอีกแค่3หมุนเท่านั้นเองนะคะพี่ๆ3หมุนเท่านั้นเราจะรอดหรือเปล่านะคะเกมนี้ รอดอยู่นะคูณอุ้ยคูณ21แล้วว่า ต้องอย่างนี้คูณ27แล้ว ทำสวยมากเลยนะคะเกมนี้คูณ30เข้ามาแล้วนะคะ ต้องอย่างนี้แหละคูณ33มา บวกสวยๆไปเลยนะคะรอบนี้นะคะไม่น้อยหน้านะคะคูณ39นะคะแต่แวะรับรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยนะคะ 4,182 บาทนะคะแล้วก็ยังเหลืออีก2หมุนสุดท้ายนะคะทุกคน คูณ39มา โอ้โหคูณ39มาแต่รางวัลไม่ไหลนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ13หมุนฟรีของเราเงินรางวัลรวม 5,532 บาทนะทุกคนนะ แต่ว่าก็ออกไปหมุนอีกสักนิดนึงเนาะแล้วก็ค่อยไปถอนนะคะ โอ้โห ไม่ได้แล้วนะคะรางวัลไม่ไหลแล้วนะคะเราไปถอนยอดกันดีกว่านะคะฝากกดติดตามช่องMilkTeaกดกระดิ่งไว้เลยนะคะอย่าลืมนะ ไปแล้วนะคะวันนี้